สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องปืนยิงปลาช่างเกตครับผม วันนี้มาถ่ายน้ำผึ้งครับผม ขายหลายอย่างครับผมวันนี้มาถ่ายน้ำผึ้งให้ดูครับผึ้งหลวงป่านะครับผม ก็ไปจัดตีมาครับ หาตีมาครับ มีหลายขวดนะครับผม เป็นลังครับผม ก็ตีสะสมไว้ครับนี่ หมดนี่ประมาณ2ลังนะครับผมตีได้มา2ลังลังใหญ่เท่ากระด้ง ก็ ลังหนึ่งถ่ายมาให้ดูแล้วอีกลังหนึ่งไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะครับไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับผม เหลืองๆนะครับผม ผึ้งหลวงแท้นะครับผมลังเท่ากระด้งแท้ 100% รับประกันแท้เลยครับ ถ้าไม่แท้ยินดีรับคืนเงินนะครับผมรับคืนน้ำผึ้งครับ ตีเองกับมือครับจากป่าครับศรีสัชนาลัย นะครับ ผึ้งหลวงแท้ๆน้ำจะไม่ข้นมากนะครับเพราะว่าเป็นผึ้งป่าไม่เหมือนผึ้งเลี้ยงถ้าผึ้งเลี้ยงเนี่ยเขาเก็บไว้นานนะครับมันก็จะเหนียวนะครับ คือว่าผึ้งตัวผึ้งผึ้งเลี้ยง มันจะกินเขาจะกินน้ำหวานไว้นานแล้วมันก็จะเหนียว แต่อันนี้แบบ เป็นเกสรธรรมชาติครับตีมาเนี่ยถ้าถุงรั่วนะผมใส่ถุงครับเวลาขึ้นไปเอาไปตัดนะไปตัดบนยอด ขึ้นไปตีใส่ถุงมาถ้าถุงรั่วนี่รั่วไหลหมดเลยเพราะว่ามันใสมากครับ ผึ้งหน้านี้ครับก็จะเป็นหน้าฝนหน่อยว่าไม่ใช่เดือน5ครับผม ช่วงเดือนนี้เดือน7เดือน8นี่ก็จะเป็นผึ้งหน้าฝนหน่อยแต่น้ำผึ้งนะครับดีหมดครับเป็นเกสร จากธรรมชาติครับ โอเคนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับวันนี้มา รีวิวขายน้ำผึ้งนะครับผมตีเองหาเองครับสะสมไว้ได้เป็นลังครับผมโอเคครับสวัสดีครับ